มื้อนี้ทีมครูนักเรียนสิมารณรงค์เนาะค่ะ จัดลูกน้ำยุงลาย ครูทั้งโรงเรียนค่ะ
อยากบอกน้ำเนี่ยล่ะ ที่ไปวันที่หลังบ่
ทีมผู้นำ ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน ทำความสะอาดฆ่ายุงลายค่ะ
ไป
สู้สู้เพิ่นบอก
บ่บ่เพิ่นให้แล้ว
สู้สู้สู้
เนี่ยพวกน้ำมันยังมายืนเลี่ยอยู่
นักเรียน
นั่นน้ำเมือดเลยอยู่นี่
ร่วมกับทางโรงเรียน
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เขตฟ้องเนี่ยค่ะ
รณรงค์อีกรอบค่ะ
หานิ้วได้บ้านที่
ทำความสะอาดอีกรอบ ทีมผู้นำอสมค่ะ ร่วมกับทางโรงเรียน ร่วมตัวกันที่ศาลากลางบ้านค่ะ ก็จะได้ออกพื้นที่ ไปรอบหมู่บ้านค่ะ ไปเบิ่งว่าจะมีลูกน้ำยุงลายบ่ตามแหล่งตาม อ่างน้ำของไทบ้าน เตรียมตัวค่ะ ทีมอสมทีม ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านพวก ครูนักเรียน
ก็ต้องได้เดินทางไปจ่ายที่ อบตนาโศก ครับเพราะว่ามื้อนี้
กำลังรวมตัวกันค่ะ
เจ้าหน้าที่เพิ่นออกมาให้บริการนะครับเนาะ
จะออกรณรงค์พื้นที่
บ่ต้องไปทาง
ร่วมกับคุณหมอ
อบตเพิ่น เพิ่นออกมาบริการครับ ก็ขอ อนุญาตอ่านรายนามที่จะมา
ทีมครูทีมนักเรียน
ชำระนะครับเนาะ
มารวมไทบ้านค่ะ
นาย กองพันตา
แม่น
นายไพฑูรย์ศิลาบุตรครับ มีตามรายชื่อที่
พวกอสม
ผมได้อ่านรายนามออกไปนั้นให้มา
ร่วมกับผู้นำชุมชนค่ะ
ชำระภาษี
ไปใส่มันจะเป็นโรงเรียนบ่
เท
โรงเรือนหรือว่าที่ดินที่ปลูกสร้างหรือว่าเป็นที่ดินนะครับเนาะ
ลูกน้ำยุงลาย ไปตรวจอีกรอบ
ทางอบตเป็น
ว่าสิมีบ
โบมาบริการพ่อ่แม่พี่น้องชาวบ้านซึ่งร่วมกันอยู่นะครับเนาะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เป็นพร้อมแล้วครับที่ที่ศาลาประชาคม กลางบ้านของเรา ผมมีเลยผู้รายชื่ ต้นดีแล้ว
ทีมคุณหมอเพิ่นลงพื้นที่ค่ะมื้อนี้
บ้านน้องจะได้เดินทางไปกับบ้านที่
มาตรวจความพร้อม
การจะได้พาลูกพาหลานทั้งพ่อทั้งลูกทั้งหลานไปอยู่ไปแม่แม่ เพราะว่ามันนี้เจ้าหน้าที่คนมาแล้วคนมาชำระครับ คนลาบนมีบาทต่อครับ รายละเอียดที่เจ้าหน้าที่ครับ ทางขอประชาข่าวกับต้นแต่มีเรื่องประชาสัมพันธ์เรื่องเดียวครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ฮะ ถ้าสิไปไกลแท้คือว่าอันหน่อยๆ มึงนำนักเรียนไปอย่างไร
อู้ยเขากะว่าให้เขาไปนั่งเขาไปทางอาหารมันจังมาเฮ็ด
แล้ว
อยู่ข้างเฮียนพ่อไก่น่ะก็พอหนอมน่ะเบิด
เริ่มจะลงน้ำ
ผมไผนะป้า ไปเฮียนหลังที่เป็นตาคือสงสัยโลด
ที่เป็นตา
เลาะไปนำบ้าน ทีมคุณหมอเพิ่นบ่เชื่อว่า
ไกลซื้อๆเขาเนี่ย
สิบ่มีลูกน้ำค่ะ
เฮ็ดหรอบ่
ก็เลย
ต่อไป
ทางโรงเรียนทาง
เขียนเฮ็ดแล้วมา มา น่ะเขียน
ไป ให้มันแหน่พ่อใหญ่หมายว่าสิมาให้มันเรามาบ่
เอาให้แล้วอยู่หน้า
บ่ว่าเราตั๋วมึงซะดอก
เขาไปใส่อยู่หน้าบ้าน
อืม
เราไปหันเลยถ้าใส่น้ำ
ใส่สามถุง
ยอด
เอาหน่อยเดี๋ยวอีกทำไม
กินบ่เบิดเด้อ
บ่เอาไปใส่น้ำมันหมองน้ำไก่น้ำหยัง
กินบ่เบิดเลย
ใส่สิกินเย็น
<laughs>
ยุ่งแล้ว
บ่ว่ามันคน กินบ่เบิดตัวขนาดเอาอีกเอาอีก
ฮะ
เขาบ่ให้เทเขาให้เอาไปใส่เบิดถุง
มา
เออ
โอ้ยก่อนเลยไปฉีก
ไปยายเทเฮ็ดหยัง
ก่อนเลยฉีกอยู่แล้วเปื้อนถุงกับหมอไอ้น้ำก็อยู่
ไงยามเขาทำความสะอาดน่ะ
โยนลงก็ได้
เทใส่แม่นเบิดถุงหมดตัว
พ่ออยู่บ่แม่เพ็ญ ข่อยมาหาเลาแล้วเมื่อวาน อันทรายก็มาให้หลายก็ถืออยู่นั่น <laughs> เมื่อวานแม่ยงเราก็สิเบิ่งดอกเท้าว่าซั่น อืม
เตือนกันแล้ว
แม่น
สององค์
ผู้นำชุมชน คุณหมอค่ะเพิ่นลงพื้นที่มื้อนี้ ตรวจหาลูกน้ำยุงลาย
ไปหนีพวกไปหนี มันจังไหนไปแบบแบบใดเย็น
สิเบิ่งว่าสิพ้อบ่
เพิ่นพาไปแบบคือว่าไปโซนใต้เลยจังเลี้ยวโซนเทิงจังซี่ มันซุ่มเอา เปล่าๆบ่ เอาซุ่มมาเลยแม่นบ่
เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยค่ะ ว่าหลังใดมี เราก็สิขวมน้ำเพิ่นแล้วก็สิใส่ทรายอะเบต เพราะว่าตำบลอื่นเพิ่นเป็นไข้เลือดออก คุณหมอเพิ่นก็เลยลงพื้นที่
ไม่มีปัญหาแม่นบ่
ถังกะละมังเพิ่นก็คว่ำก็
นี่ว่า
เทค่ะ
คันมันนั่นก็เทดูๆเอาเฮา
เพราะว่า
คันเทดูๆบ่มีหยัง
ยุงลายอาละวาด
อยู่อยู่กับเฮานี่ล่ะคันเฮาเทดูก็คือบ่มี
เพิ่นก็ทำความสะอาดออกเบ
อันเป็นอาทิตย์จังิไปเทให้พ่อโลดอืม
ด ว่าคุณหมอเพิ่นลงพื้นที่
ฮะ
ใส่
เพิ่นก็ย้านประชาชนบ่
ยังผู้ชายเรียบร้อยแล้วเนาะ
เอาใส่ล่ะแม่แย่
เอาให้แล้วให้แล้ว
ปลอดภัยกับ ยุงนี่ล่ะค่ะกัดเด็กน้อย
บ่แม่
บ่
กัด
ผ่านแล้ววัน
ผู้ใหญ่มันก็
พูดละ
ร่องน้ำรวด
อีกวันศุกร์หน้าก็เทศ
ที่ฟันเราเราบ่คือพ่อเบิ่ง
น้ำทั้งน้ำทั้งในห้ามันเหลือมันเสียทั้งน้ำมันน้ำมัน
ทีมอสมและผู้นำชุมชน ก็สิเบิ่งไปเรื่อยเรื่อย
ที่มันก็เข้าไปใครหรอกวะ
มีแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดมันเสียมัน
เออ มา
ตรวจถังตรวจน้ำค่ะ
สำรวจลูกน้ำเด้อ
ก็อาบน้ำบ่
เมื่อนี้ฟ้าผิดคือสิว่าปัญหาหรอกเนาะ
นับให้แม่ว่าถัง
ทั้งสององค์หนึ่ง
ทีมผู้นำชุมชนเพิ่นก็มาตรวจด้วยค่ะ เพราะว่าหมอเพิ่นพาลงพื้นที่ ก็สิเบิ่งคักคัก
เขียนลงไปบ้านเลขที่นี่ทั้งสององค์หนึ่งก็ว่า
เพิ่นย้านมี ยุงออกมา
อยู่ขวากะละมังนี่เทในเด้อน้ำนี่
ในหน้าฝน มันก็หลายอยู่แล้ว
วางบ่อง
ถังน้ำที่เขาเจ้ารองรับไว้
ไปป้าในห้องน้ำจะเป็นโอ่งหรือเป็นถังเจ้าอาบน้ำเป็นโอ่งหรือเป็นถัง
ห้องน้ำใช้น้ำ
เนี่ยเขาบอกห้องน้ำ
นี่ล่ะค่ะ มัน
พอแล้วอาบ
มันมักสิมีลูกน้ำ
ถ้าเป็นน้ำเหลือใส่แล้วมี บ่มี
แต่ละครอบครัว พวกทีมผู้นำ พวกครูเพิ่นก็สิพาลง คุณหมอก็ได้
แต่บ่มีปัญหา
สิเบิ่งนำถังนำอ่างไปเรื่อยเรื่อยค่ะ
ป้า พอดีละเฮาไปเฮียนในเสียเอาสมมุติไปให้เพิ่นนำ
ไปเรื่อยเรื่อย
เห็นรถตัวหม้อมาที่เหรออยู่บ้านนี่
ไปตามตรอกตามซอยค่ะ
นี่เนาะ นี่เนาะ
ไปเรื่อยเรื่อยกับทีมผู้นำเพิ่น
เออพาจะมาคม
ยำเราบ่แนวกินที่นี่ผู้มาตรวจ อืม
เล็กน้อยไปซ่อนต้องกับทีม
แนวนี้ว่าเป็นหยังดอก
โป่งน้ำบ่ปิดปาก
อืม อืมบ่เพิ่นเลี้ยงปลาเพิ่นเลี้ยงปลา
อือ
ประชาชนไทยเอกสารมาว่านี่
เลี้ยงปลา
เอาไปแล้วหาบ่เห็นเหรอ บ่ข่อยถ่ายไปแล้วข่อยบ่เห็น
ย่าน บ่ย่านหยังดอกย่านนั้นต้องลองแต่งแรงเล็กน้อย
ตามซอกตามซอยค่ะ หลังบ้าน
นั่นไว้นะ
ของไทบ้านก็ได้เข้าเบิ่งเบิด
ต้องลองแต่งแรงใส่ไว้ โอ้เพิ่นเลี้ยงไก่พันธุ์ไก่ตีตัวนี้ ไก่พันธุ์ไก่ตีไก่ชนบ่นอนี่นอ
คุณหมอเพิ่นเน้นหลังบ้านค่ะ
หืม
รกปานใดก็ได้เข้า
เออว่าว่าเลี้ยงไก่ตีที่นี่ มึงเฮ็ดได้ยังไง
เจ้าขวมเขาเจ้าเท
ได้ยังกิน
ไว้ พอผู้นำเพิ่นประกาศ
เอาเอา
ก็เลย
กินกินกิน อืม ไปไปดีกัน ไปหอดสลากับกินเป็นเต้าตัว
ว่าออโตมาสิมาแล้วปีนอ้องไว้ต้นเช้า
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ป้าส่วนใหญ่เป็นจังซั่นดูจามยางไปน่ะ
อืม
เออ
ไผก็ทำความสะอาดไว้เบิด
เห็นบ่ เนี่ยว่าเออผู้เจ้าเชี่ยให้คอยแน่นั่น
เพราะว่าผู้นำชุมชนเพิ่นประชาสัมพันธ์ ก็สิบ่ค่อยพบเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาเบิ่งคลิปให้ยาย
คือคือคือผู้เฒ่านี่เนาะปลูกผู้เนาะ
ยายก็สิ
เดี๋ยวเบิ่งคือเป็นผู้สาวหรอ
พาถ่ายภาพบรรยากาศ คุณหมอเพิ่นพากำจัดลูกน้ำยุงลายเนาะค่ะ
ผู้สาวต้องปลูกผู้เนาะ
แต่ว่าสงสัยว่าผู้ใดเที่ยวนั่น
เนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ